ก็ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราก็จะมี เหมือนเดิมครับ สมเด็จองค์นี้ก็ ไม่ได้ล้างแล้วนะครับผมไม่ได้ล้างแล้ว เมื่อก่อนผมล้างบ่อยครับเดี๋ยวนี้ จากที่เพื่อนแนะนำมาว่าอย่าไปล้างอย่าไปล้างโอเคครับผมก็ไม่ได้ล้างแล้วครับ ก็จะส่องเนื้อหาให้ดูเหมือนเดิมครับก็ เพื่อนก็ช่วยพิจารณาให้ผมหน่อยนะครับว่าองค์นี้ดีไม่ดีครับ อันนี้ก็ เนื้อหาเป็นยังไงก็ เดี๋ยวดูกันนะครับเดี๋ยวให้ดู แบบนี้ก่อนครับว่านะฮะ พิมพ์ทรงยังถูกต้องไหม หรือว่า ยังไม่ใช่นะฮะ ดูหลังครับ <laughs> แต่ ตรงนี้ก็วิ่งแปลกๆอีกครับเนี่ย นะฮะ เดี๋ยวเราก็ มาดูกันว่า เนื้อหาของเขาเป็นแบบไหนองค์นี้นะองค์นี้จะ ดูขาวๆหน่อยนะ ดูขาวๆหน่อย โอเคครับเดี๋ยวผมส่องให้ดูก็เริ่มจาก ไปที่ เห็นไหมผมก็จะพยายามให้มัน พอเห็นนะ ดูใบหน้าของเขาก่อนเลยเราก็ต้องดูหน้าเขาก่อน หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็พื้นผิวของเขาก็จะ มือผมสั่นครับเดี๋ยว มือผมสั่นเพื่อนเดี๋ยวผมจะ พยายามให้มันไม่สั่น ผมหาที่วาง โอเคครับเดี๋ยวผมจะส่องให้ดูใหม่ ก็นี่คือนี่ฮะ หน้าของเขาเป็นอย่างนี้ ผิว ตรงพื้นของเขาก็นี่ฮะเป็น ใกล้ไปต้องถอยอีกใช่ไหม นี่ อันนี้พื้นผิวที่รอบๆตัวเขา แล้วก็นี่ครับใต้ฐานของเขาก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ฮะ เดี๋ยวดูเส้นของซุ้มก่อน ขอบซุ้มเป็นยังไง นะฮะ อันนี้ไม่รู้โดนอะไรมาเนี่ย ม้วนพอไหม นี่ฮะ เนื้อของเขาก็ จะดูขาวๆหน่อยนะองค์เนี้ย นะ เดี๋ยวดูขอบข้างขององค์นี้ดีกว่า ขอบข้างเขาก็นี่ฮะขอบข้างของเขา ก็นี่ฮะ ขอบด้านบนบ้าง นี่ฮะเป็นเม็ด อันนี้คืออะไรเนื้อของ ดินเผาใช่ไหมเนี่ย ข้างนี้ ดูข้างนี้มั่ง ก็จะเป็นคล้ายๆกันนะ มีเนื้อของดินนั่นด้วยนะ เขาเรียกว่าอะไรนะซุ้มกอหรือเปล่าแล้วตรงนี้ก็เป็น เศษของอะไร โอเคเดี๋ยวดูพื้นหลังเขาดีกว่าเนี่ยพื้นหลังเขาค่อนข้าง แตกรายงานเหลือเกิน มีรอยวิ่งเลยนะ เดี๋ยวผมส่องให้ดูดูอย่างนี้มันก็ดูซับซ้อนเหมือนกันนะเวลาซูมเข้าไปเนี่ย ผมไม่ได้ชัดเท่าไหร่ก็ เนี่ยหลังของเขาเป็นแบบนี้ มีรอยวิ่งเลยนะเดี๋ยวดูวิ่งแบบ หลังของเขา ถ้าผมซูมใกล้กว่านี้จะเห็นไหม ก็คือเนื้อ เนี่ยก็ใกล้ๆไปเลย นะเห็น ชัดไม่ชัดก็ว่ากันไปครับ ใกล้ไปนะฮะ อันนี้รู้สึกว่าหลังวิ่งแล้วเกินนะครับ เดี๋ยวดูด้านหน้าอีกทีว่า ถ้าผมเอาใกล้ๆแล้วมันจะเห็นเนื้อแบบไหน ดูหน้าอกก่อนเลย ฮะ ก็ใบหน้าของเขา แล้วก็พื้นผิวของเขาก็จะเป็นประมาณนี้ เนี่ย โอเคก็ เพื่อนๆก็พิจารณาด้วยนะครับว่าองค์นี้ เป็นยังไงครับว่ายังไงก็ ช่วยแนะนำด้วยครับ องค์นี้ครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยครับ โอเคครับก็ขอบคุณมากครับ